มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นานนับปีนะคะที่นักร้องหนุ่มแสตมป์ อภิวัชร์หายไปจากเวทีคอนเสิร์ตและงานเพลงไปสักพักใหญ่ เพราะว่าต้องพาภรรยาไปขึ้นศาลเนื่องจากถูกกลุ่มคนปล่อยข่าวเท็จเกี่ยวกับภรรยา ซ้ำยังบุกรุกเข้าไปหลังเวทีตอนที่กำลังเล่นคอนเสิร์ต มาอัดคลิปเอาไว้แบล็กเมลว่าภรรยาของตนเป็นบ้า คนวิปริต เป็นโรคจิต งานนี้จึงมีการไปเคลียร์กันที่ชั้นศาล ล่าสุดแสตมป์ได้มาขึ้นเวทีร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง พร้อมเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แฟนๆ ได้ฟัง โดยบางช่วงบางตอนเขายังบอกด้วยว่าถูกพ่อของจำเลยที่เป็นบิ๊กทหารยศนายพล ที่มาขึ้นศาลแทนลูก อ้างว่ากำลังบรรจุเป็นทหารราชองครักษ์ พร้อมทั้งขู่จะดำเนินการทางการเมือง ยัดคดีหากตนและภรรยาไม่ยอมถอนฟ้อง ซ้ำยังรู้มาว่าบิ๊กทหารบุกไปถึงบ้านแม่ของตนอีกด้วย ทั้งนี้แสตมป์ได้มีการกล่าวทิ้ง พร้อมบอกว่าอยากจะประกาศบอกทุกคน คนนั้นที่ปั้นเรื่องราวเข้าใจผิดสร้างความเกลียดชังภรรยาผม เขายอมแพ้ไปแล้วในศาลและสัญญาว่าจะออกมาแก้ให้ทุกวันที่ 30 ของเดือน เขายังผ่อนชำระค่าเสียหาย คนที่โพสต์ด่าภรรยาผมบุกรุกภรรยาผมหลังเวที จงทบทวนให้ดี เพราะเราจะไม่เจรจาอีกแล้ว เราจะสู้กันในศาลอย่างเดียว ผมฝากไปถึงท่านนายพล ผมนับถือท่านที่ท่านปกป้องครอบครัวของท่าน ผมก็ทำเช่นนั้นอยู่ แต่จะดีกว่านี้ไหม แทนที่จะไปขึ้นศาลแทนเขา ให้เขารออยู่ในรถบุกไปที่บ้านแม่ผม ท่านรักลูกของท่านด้วยการดูแลเขาอยู่ในบ้าน ไม่ให้มาใส่ร้ายภรรยาผมอีก คดีที่ท่านข่มขู่ผมไว้ ถ้าท่านสู้มาก็คงต้องสู้กันไป ถึงวันนั้นผมจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องเปิดศึกในสื่อ แล้วคนจะรู้ว่าท่านเป็นใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ